สบายดีทุกท่านสบายดีข้าพเจ้าทุกไซส์พิซซ่าเพชรเมืองลาวเมื่อนี้ข้าพเจ้ะมาให้ข้อมูลเนาะเรื่องลาวของการเฮ็ดธุรกิจเนาะเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดจะได้ให้ประสบความสําเร็จอย่างยิ่งใหญ่แต่ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องลาวของการให้ข้อมูลเนาะว่าคนที่อยากประสบความสําเร็จต้องเก่งเอียงเห่ะทุกท่านเนาะเพราะหลายๆคนก็บ่ฮู้ว่าต้องตั้งใจฝึกอันใดไวฮะนะเพราะว่ามันหลายเนาะเพราะว่าการเฮียนนี่เฮาจะเฮียนไปเรื่อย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 เโดยที่แบบ บ่มีเปา่าหม้ที่ชัดเจนมันกลับเป็นการเฝื่อไปเฮียนจับอันนึงมาฝึกอันนึงมันก็เหตุให้ฮาบ่ประสบความสําเร็จใดเนาะบางคนก็เฮียนในมู่หยองเฮียนในมูส้มเฮียนให้เ,หใหเ,หใหเขาหยองว่าตัวเองนี่มักเฮียนก็มีเนาะบางคนก็มาเฮียนเพราะมันจบๆไปมาเฮียนเพราะมันเลวมาเฮียนนํารับนํนกบาก็มีแต่เนาะนั้เมื่อนี้มาเขาใจเดืองคุ้มหูวว่าถ้าเฮาอยากประสบความสําเร็จนี่ เฮ่าต้องเก่งอย่างนี่เออโฟกัสไปที่การฝึกเรื่องนั้นโดยเฉพาะท่านเนาะแล้วก็เฮดมันเป็นเงืนเพราะว่าถูกทุกการเฮียนหูบพราว่าจะเป็นเรื่องอาชีบได้ก็ตามก็คือเป่าไม้คือการเอามาให้มันเป็นเงืนเนาะถ้าเฮาสมัรถเฮดมันเป็นเงืด้นใดนก็หมายามว่าเฮ่าบรรลุวัตถุประสงค์ของการเฮียนหูอย่างแท้จริงอ่ามาเบิ่งท่านหัวขออ้อเนาะอยากประสบความสําเร็จต้องมีขบหาเก่งหมายามว่าเก่งหาย,าย่างัน เก่งข้อที่หนึ่งต้องเก่งคิดก่อนเก่งคิดหมากวาว่าไอเดียดีไอเดียใน,ในที่นี้หมายวาว่าไอเดียในการสางเงินสางกำไรในทานเดอไอเดียในการไปส่วนลกผู้อื่นไอเดียในการทำการขานั่นแหละเออะนั้นเขาต้องคิดเป็นเนาะเก่งคิดคิดสางไอเดียเพื่อจะเฮ็ดการขาเพื่อให้เกิดไายรับเข้ากระเป๋าหรือว่ากำไรแต่ไอเดียของเฮาต้องเป็นไอเดียทางสางสรค์ ไอเดียทางการส่งเสริมผู้อื่นเนาะไอเดียในการช่วยเหลือเขาแต่ว่าผลของการช่วยเหลือนั่นคือเป็นคำขอบใจแต่เขาบอกเอาเป็นคำบเบาเาอาเป็นเงินเขาก็เลยเป็นคนมีเงินสะนั้นเขาต้องคิดเขาต้องเก่งคิดเก่งวางแผนเกง่งวางแผนเก่งเก่งที่จะไปสางคมคิดเพื่อจะให้ประโยชน์กับผู้อื่นนั่นแหละแต่ในการให้ประโยชน์ของผู้อื่นเขาก็ได้เขากะได้เฟ่เนาะ อันนี้คือเขาต้องเก่งของตนคือเก่งคิดก่อนคิดสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นคิดบอ่ว่าจะเป็นแผนงานแผนคนแผนเงินยังแล้วแต่หรือว่าแผนเหลืองเขาการขายกันแล้วแต่แผนการทําการตลาดเพื่อให้สินค้ามาถึกระบายออกได้ตลอดเวลากันแล้วแต่เนาะท่านเขาต้องมีไอเดียทั้งการขายที่ดีนนก็คือไอเดียในการไปส่งเสริมผู้อื่นทีเฟ่ทั้งเขาเฟ่ทั้งเขาเขากระวิน เฮากกวินคือเขากศาศณะเฮากาศณะนี่คือคิงกับต่องเกง่งทะมิดคือคิดปิดคิดเป็นเงินเป็นทองคิดเป็นอาชีพคิดเกิดผลสําเร็จในระยะยาวๆให้ได้เถ้ะเนาะอันนี้คือเก่งคนหนึ่งเด้อเก่งของ้งขอที่สองคือเฮาเก่งเบาเก่งเบา,มบาแม้กระว่าเก่งสื่อสารสถางเคกิดมาสื่อสารดีเก่งสื่อสารก็คือบอมเบลเบาไปเลยบอมเบาเกง่งเบาลายกับบอมเบลเนาะหมายก็บ่กเ้าต้องเบาเป็นนี่แหละการเบาเป็นเบาจังไรเนาะ ว่าให้มันเป็นเงินใดแหล่ะว่าไปปุ๊บให้มันเอาเงินเข้ากระเป๋าใดแหล่ะทุกท่านเออว่าให้มันขายของใดว่าให้มันมีเงินเข้ากระเป๋าใดว่าให้มันมีอนาคตว่าให้คนเดินตามว่าให้คนติดเฮ้าว่าให้คนอยากฟังเฮาและอยากจ่ายเงินสัตว์และคนถามกะสิเฮ็ดจะได้จังสีบ่อใดแนวนั้นการสิวเว้าได้แนวนี้เฮาต้องมีความคิดที่อยากช่วยหรือผู้อื่นก่อนนี่แหละเนาะ ความคิดในส่นผู้อืน่นความคิดในเขตุการขาดที่ถูกต้องถูกใจถูกกฎหมายความคิดที่ลงตัวเนาะขนาดเขาเก่งขอหนึ่งจบไปก่อนไอเดียเขาตรงดีแล้วจะมาบอกท่างว่าการสื่อสารการสื่อสารนี่คือการคือการเอาข้อมูลที่เขาคิดเหลวนะสื่อสารให้ใส่หูผู้อืน่นเพื่อให้หูของเขาหับเสียงขับไปแล้วไปประมวลผลเขาเจ้าเองนะมาคิดตามเขาะนั้นก็คือเขาต้องว้าให้เป็นประโยชน์ของผู้อืน่น ว่าไปแล้วต้องฟังแล้วรู้ซึกว่ามันสั่งสรรฟังแล้วรู้ซึกว่าเขาได้ประโยชน์ฟังแล้วรู้สึกว่าในเหตุหนาทำฟังแล้วรู้สึกว่าเขาบ่มีคมเสียงฟังแล้วคู้สึกว่าดีกว่าปเฮ็ดอันใหม่ดีกว่าไปฟังอันอื่นดีกว่าไปลงทุนอันอื่นดีกว่าไปซสืออันอื่นสินะเขาต้องสมัครสื่อสารตัวที่ดีบ่แม่นว่าเว้าไปแล้วเหตให้หมูสั่งสิค่ับบ่ได้เว้าให้มูสั่งมียังไงหนึ่ง ว่าไปแล้วเฮ็ดให้ผู้อื่นตําต่อยลงนี่ให้ให้เขาตําต่อยลงให้เขาอัพเสร็จลงเขาจังสีดินแม่นเขาสร้างเนาะเออว่าไปแล้วให้เขาคนอื่นเสียผลประโยชน์นั่นน่ะว่าไปแล้วไม่ต้อเรื่องของเจ้าของได้อีกสินะเออมีแต่เฮาได้มีแต่เฮาเป็นเฮาอันนั้นเฮ่าอันนี้ซึ่งมันไปทีดาวผู้อื่นและพยายามม่หยกที่อัพจ้าของคันเว้าจังซี่คนอื่นก็สั่งเลยพอสั่งไปแล้วกับมันก็บ่เกิดกันข่เกิดประโยชน์ทางธุรกิจต่างๆเงีนบ่ซั่น ฉะนั้นเข้าต้องเก่งในการสื่อสารเก่งสื่อสารคือเหตุให้ผู้อื่นดูสุ้ขึืนเหตุให้ผู้อื่นได้รับผลประโยชน์เนาะเหตุให้ผู้อื่นมีความสําคัญเหตุให้ผู้อื่นมีความหมายเหตุให้ผู้อื่นได้เปรียบเหตุให้ผู้อื่นมีอนาคตอันนี้ขั้นเข้าสื่อสารไปแล้วเฮตดให้ฮูของผู้ฟังเข้าใจแลวการลึกซึ้งมองเห็นแบบนี้เขาจะเอินว่าเฮาเนี่เก่งเ้าเอินว่าเฮาสื่อสารดี โอเควะเขาต้องเก่ง้อที่2แล้ว้อที่3ามในตองเก่งคือเก่งงานนุทันคข้าาเก่งงานไหมเขวามาเยี่เขาต้องเฮ็ดงานเป็นมีผลลับจริงเนาะนสดงเขาต้องมีสัจจานใะนคำเบาในแผนงานในเป่าไ,ไม้เขาเองคนเฮาอยากประสบความสำเร็จจะเหตุธุรกิจโดยวามหวังแต่เหตุธุรกิจโดยด้วยเป้าไม้ที่ชัดเจนโดยการพึ่งผ้ากยายญวังพึ่งผ้าผู้อื่นเขาต้องพึ่งผ้าเขาเองงานที่เขารวยได้คืองานที่เขาทำเงินได้โดยมือเขาเองจำาไยท่านเด้อ ยาสิไปขาดบางผลนประโยชน์หรือว่าผู้อื่นเสียเท่าร่วยสิบม่มีหลายๆคนเฮคดเุรกิเอคายไปเพิ่งผ้าอาศัซเมที่ย่างเดียวใครไม่ทิ่มบุผาออกกับบเหตุอย่างไม่ทบ่มิดหยังกับบเหตุอย่างเท่นที่ว่าได้บางขังเนาะดวงมันสีร่วยมันกับ,บ่บเมนสีร่วย,น,บบน,วยน้ากัน่ได้ทันเนาะคือเขาสื้อเลขแหละดวงเขาสิถือเหลขผู้เดียวนี่เฮาฟันเหลขไม่ดีเท่าใดก็เดแเล้วเต่แต่เขาไปนําบอกมู่10คน20้าคน้นลอยคนให้มูสื่อคือกันสุดท้ายมาเลขกมันก็บ่บออกฮู่นั้นได้เด้อ ไปยังคือบอกแนวดวงเก่าสิบเก่าคนนะ่ะเขาบ่เป็นดวงที่จะรวยบ่เป็นดวงประสบความสําเร็จสุดท้ายมาเก่าสิบเก่าคนดึงดวงจะโลกงน้เห็นบ่มันก็รวยบ่ได้เหตุธุรกิจเหมือนกันท่านเขาสิลํารวยได้จริงๆี้เงินคือการเพิ่งผ้ามือตัวเองเพิ่งผ้าฝีมือของชองเองเหตุงานเ,าเกิดผลลัพธ์จริงเดินเองนําเองในธุรกิจเครือข่ายบ่มีคนสําเร็จได้สาเร็จโดยการเป็นผู้ตามยกเว้นเป็นผู้บริโภคเท่านั้น ท่านเ้อถาเขาเป็นผู้บริโภคี่เขาก็สําเร็จ์อกันตามเพราะวะ่าเอา้าไปถามเนาะนาถามดิจะมีปัญหาขอมีปัญหาขอยกินโบเปียนขอใส่บบเป็นตอนนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขอใส่บ่ทันปิดในใจสัตว์ขอยากเห็นผลลัพธ์ของมันถ้าเป็นปุ๋ยขอยากขอยากเห็นผลลัพธ์จากพืชปัญหาพืชขอยังสันส่น,น,นขอยังสั่นขอยะแก้ไขให้เป็นดือนสิถ้าได้แบบนี้สุดยอดเขาก็น้าน้าถามเห่ากันน้ําม่มีเห่าไปแล้วก็ใส่โบเป็นนั่นดิ เมียนเนาะแต่ว่าผู้บริโภคบ่เมนคนคีนสําเร็จทางการค้าบ่เมนคนสําเร็จทางธุรกิจฉะนั้นคนที่อยากลวยอยากประสบความสาเร็จอย่งยางใหญ่โตยาสิไปหายดวงของผู้อ,อื่นดวงจนดวงซวยของผู้อ,อื่นดวงดวงบ่ลลําบ่รวยของผู้อ,อื่นน่ะมาสักดําเฮาลงทุก่านนี่ข้าพเจ้าตั้งใจใส่เรื่องนี้หลายๆเพราะว่าคนสิรวยจริงๆต้องงานต้องเป็นของเฮาเองเขาต้องใหญ่เองเขาต้องนําเองเขาต้อง พึงผ้าฝีมือของเขาเองชะนั้นจงเหตุธุรกิจด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนที่จะเหตุบ่เมนเหตุธุรกิจโดยขมหวังหวังบา,ผ,า,งบาผู้อื่นสิสวยหวังบาผู้อื่นสิน้าผ้าเฮาสาเร็จรวยคัดไป็นจ่งสีเดอบ่สําเร็จเพราะว่าดวงผู้อื่นอาจจะบ่รวยทเท่าเขาข้าจาโฟกัสจุดนี้นะครับพัฒนาจจเฉพางมาเยียนหูมากตั้งใจมากฝึกตัวเองทั้งคมคิดทั้งคเว้าทั้งบุคลิกภาพทั้ง การต่างประไมยทั้งการลงมือทําให้เกิดผลหับจริงเัาอยาก็ฝึกมาแบบนี้เช่นกันเขียนท่านน่ะฉะนั้นถ้าอยากสําเร็จท่านต้องเก่งงานเฮ็ดงานให้มีผลลับจริงด้วยมือเฮาเองให้ได้ท่านเออและข้อที่4เก่งตัวที่4ี่เว่าเก่งคนเก่งคนนี่หมายความว่ายัางบ่แมเมนดาคนนกิ่งหรือบ่แมเมว่าบังคับคนนกิ่งหรือบอกไปปุบเขาฟังบอร์เมนนะท่านเาะคํานะว่าเก่งคนหมเขาบอเขาต้องบริหารคนเป็น บริหารคนเป็ยนไหมก็ว่าจะไหนบมเมนว่าบริหารคนตายแทนบริหารคนเปลี่ยนมเมนเนาะเขาว่าบริหารคนเป็น,นคนือเขาต้องเข้าใจคนในองค์กรในทีมที่เขาเดินตามเขามาเขาต้องเข้าใจคนก่อนเห็นปุ๊บเขาต้องเบืองคนออกบอกคนใดนําใสความแตกต่างของคนในองค์กรให้เป็นบางคนเขาเข้ามาอย่าเบืองแต่การแต่งตัวอย่าเบืองที่งเงินในกระเป๋าอย่าเบืองที่คําวบาหน่อยให้เบืองพฤติกรรมจริงเนาะกระเป๋าไม้จุดไม้ไปทางของเขา บางคนมีเงินมีท้องเป็นนักธุรกิจมาแต่มาอยู่กับเฮาเขาเป็นเพื่อนแกลลูกค้าดิสื่อสินค้าเพื่อไปแก้ไขปัญหาเขาแต่ก็จบก็มีแต่ลหลายๆคนเบ่งคนบ่ออกขึ้นว่าเออ,เ,อ,อเมยใหญยอันนี้แล้วเป็นเจ้าของบานพักพ่อใหย่อันนี้เป็นเจ้าของโ้องงานนําดื่มพ่อใหญ่อันนี้เป็นเจ้าของบริษัทแล้วเขามาสมัครสื่อสินค้นานาเฮาแล้วเฮาคิดว่าเขาสิพาเฮารวย จะได้ขอกล้วยบันี้ได้พังงานข่อยอข่อยเฮ็ดซ้ำัสข่อยมีสี่คนใ่องค์กรข่อยนี่รหัสที่อ่าแต่ละรหัสมีแต่จาของธุรกิจบดจาของโครงงานเบดเขาสิมาเป็นนักธุรกิจเฮ็ดให้เฮารวยจัเสียนะบม่มีนทุก,กว่าเก่าเลยเด้อเพราะว่าเขาเป็นธุรกิจของเขาแต่เขาบ่ได้มปเฮ็ดธุรกิจนําเฮาเขาบ่ได้เป็นเป็นครูข่านําธุรกิจเจ้าแต่เขามานําเจ้าหยอนเขาต้องการผลิตภัณฑ์ของเฮานี่นะและการบริการของเฮานี่ไปตอบโจทย์ เขาไปแก้ครับปัญหาให้เขาแก้ครับปัญหาผลผลิตของเขาบางคนเขาปลูกกาแฟยอยู่ปัก2องสิเขาจะได้ปุ๋ยกับการบริการของเจ้าเ,เ,เพื่อเจ้าบริการดีไรไปสีแต่ผอมส,ส,สิเขากระใสเขากระใสเขาดิเห็นบะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยโบเมนฉะนั้นเขาต้องเบื้องค้นให้ออกเนาะทุกท่านคนที่เฮ็ดธุรกิจที่เป็นคู่้าเขาก็ต้องตั้งใจมากเพื่ออยากสางอาซีพใดเด้เอเขาอยากหาเงินเขาบานเขาเขามาเพื่ออยาก ให้เห้านี่ผ้าเขาซ้อนเขาเขาอาจจะบม่มีเงินมากจักดีก็มีแ,แต่มมีความต่างใจบ่ลลมเลือกบอลุมเลือกจากเป้าไม้ที่เขาตรงกลางเดินเขาคอยเฮียนหูไปเขาเฮียนูจากเขา้าจากพฤติกรรมของเฮ้าแต่เป็นเมทีมเป็นอัพไลน์ก็มีเห็นบ่ฉะสนั้นทุกท่านเนาะเมื่อองกรเขาเติบโตแล้วลแต่ละคนอยู่แต่ล่างก็เก่งต่างกันเห็นบ่เขาต้องเบิงให้ออกตัวเว่าเขาต้องเก่งคนเออบางคนก็เก่งเหลืองซื่อ เก่งเหลืองการผ้าเทียวเก่งเหลืองการผ้ามวนตามนโยบายบริษัทมีงานมีเงินมีมวลมีเทียวมีรางวัลพิเศษบางคนก็เก่งเหลืองการผ้ามวนอย่างเดียวบางคนเก่งเหลืองการผ้าเทียวอ่ะบางคนเก่งเหลือนการแบบจูนค้นเข่าของผู้ซุ่มอย่างเดียวบางคนเก่งเหลืองการเป็นแน่นาร่วมคนอย่างเดียวบางคนก็เก่งแต่ว่าโบจักเสียางยังโบจักสเอาคนเข่ามาโบจักเสียบอดน้ำคนจักแต่ว่าเอาคองไปลงพุทธีขายได้ขั้นปุยขายได้เป็นพ่วงเป็นพ่วงเป็นซิปหาตันเป็นอทไรสยนะเออ เขาบริเก่งเหมือนกันฉะนั้นผู้บริหารที่จะสําเร็จจริงๆต้องบริหารคนเป็นนั่นก็หมายความว่าเบิ่งคนออกบอกคนใดนําใส่คนเป็นว่าไผเป็นไผไผมาเป็นเพื่อแต่ลูกค้าขาจรไผมาเป็นลูกค้า,าขาับประจําไผสิมาเป็นคู่ค้าโดยที่มาเป็นเพียงแต่ผู้เสื่อมเป็นแน่หนาติดต่อหาลูกค้าให้เฮาร่วมคนในเฮ้าเข้าไปเว่าจจะคอยเกิดกันค้ายเขาก็กินเปรเซนต์เอา ลายเป็นสอบลายเป็นสินลายเป็นอันอสิป่ะหรือเขาเขามาเขาอาจจะเก่งเหลืองการขาย,ยาเห็ุกับคนบ่เป็นขายข,ายขายของอย่างเดียวเอาของไปขายทลาบดเ,เลยแต่ร่วมกับคนบไดไปปุ๊บพิษปรับโดดบมมีไผมานําแต่ว่าขายเก่งเขาก็ต้องเบิ่งคนให้ออกแล้วเขาก็ต้องนําใส่เขาให้เป็นโมเมนว่าตบไปมันเพียงกันบดเนาะให้มูมาเป็นคือเขาขดมันเป็นไม่บ่ดได้นั้นคนที่เขาอยากสําเร็จหรือว่าคนที่สําเร็จจริง,รงๆเขาต้องเก่งคนบริหารคนเป็น เบิ่งคนออกบอกคนใดนําใส่คนในองค์กรให้เปลี่ยนคือส่งเสริมความสามารถของเขาเขาถนัดเรื่องใดขอแต่เป็นเงินใดแม่นให้เขาเป็นเรื่องนั้นแหละถ้าเขาอยากเป็นในสิ่งที่ดีกว่าเขาเขาก็คอยมาให้หนูศึกษาเฮ้ยล่อถ่าอยู่ตรงนั้นเสมอเพื่อจะดึงเขาเพื่อจะส่งเสริมเขาเพื่อจะสนับ,สน,บสนุนเขาให้เขาได้บรรลุในสิ่งที่เขาต้องการให้บอกนี่คือ เก่งคอที่สี่เก่งคนบริหารคนเปลี่ยนและเก่งขอที่ถ่ายฐานเก่งขอที่หาเก่งเงินคำว่เา,าเก่งเงินบ่าไม่ใส่เงินเก่งในทันเดอร์หมายว่าบริหารเงินเป็นแบ่งเงินไห้มันเป็นเงินอันใดเอาใส่ไว้ลงทุนกับสินค้าเอากับแบ่งไว้บัญชีหนึ่งเงินอันใดเฮามีไว้เพื่อขับเคลื่อนแผนคน้นที่จะมาขับเคลื่อนธุรกิจบริวารจัดการนับแต่การแต่งตัวการตัดสูตรการ เขาคอสการเียนุการพัฒนาตัวเองและพัฒนาสมาชิกพัฒนาทีมพัฒนาองคอ์กรเขาก็ต้องเบ่งเงินไวเพื่อจัดการตรงนี้เ็นบอกละต่อมาเงินบริหารแผนงานเงินที่เขาจะลงพื้นที่มันลดกินนอนค่าการตลาดที่เขาจะลงต่างๆนะเอก,ส,อเอากสารเอกสารผ่ากลัดหรือตัวเขาเดินต่างๆเขาต้องคิดเป็นได้ละอักษรขักแนวแล้วก็หาทุนมาไว้สําห้องตัวนี้แบ่งเงินไวนะ และกัเงินต่อมาคือบอกถึงเรื่องการเก็บเรื่องการออมเห็นบ่เรื่องการสังคมเัาก็ต้องมีกองหอยบอกเ่นนั้นเขาต้องแบ่งเงินไว้ลายกองเนาะกองที่หนึ่งก็คือกองของสินค้าเดี๋ยวเขาต้องมีเงินของสินค้าแบ่งไว้บริหารเงินเป็น่ยนาไป,ปใส่เงินสลุยสลายเงินปนกันหมดสุดท้ายมากล้วก็จับลังสนาจับหนาสลังสุดท้ายมากธุรกิจใหญแต่เขาเจ,จริงจริงอยูา่ายงว่าสภาพการเงินบอกของใายไปกระยาบ กำลังเดินงานอยู่ดีๆชุดยถ่ายมางวกนั่นกเกียงวกนี่กเกียงวกนี่กบสมเร็จทันหนาเนี่ยกบสมเร็จชุดยถ่ายมากนี่แหละเคลื่อนว่ะเหตุธุรกิจเก่งจนจิน๋งก็มีได้ทถิดเดีอย้อนอย่ย่อนว่าเจ้าโบ,บกเก่งเงินเงินมันหายเบิดฉะนั้นเขาต้องแบง่งเงินเช่นขาไว้กองหนึ่งเงินกองที่สอง็นเงินอย่างเงินแผนค้นที่เขาจะบ,บริหารจัดการค้น เร่องนับแต่เลียงเขาสมาสิเดือนหนึ่งเรียงจักเทื่อเอาเงินจดกใช่ไก,ก็ต้องมาบริหารซอยซอยตัวนี้เขาต้องโฟกัสตรงที่ว่าเงินบริหารคนก็ต้องมีเนาะกองที่3เงินบริหารงานลงเวียกต่างๆนำหมกน้ำมันบอลยูบอลน,น,นอนกันอยู่กันกินเนาะคาเอกกสอเอกสารกับตองมีเนาะและเงินต่อมาเป็นเงินเก็บต่างๆเขาตรงมีเพื่ออย่างเพื่อเอาไว้เป็นเงินเย็นเพื่อเอาไว้เป็นเงินลงทุนต่อเมื่อเข้าเทรดธุรกิจญงขึ้นเหนบอกฉะนั้นคนที่เขาสําเร็จ เขาสำเร็จทั้งหมดเขาต้องมีความเก่งอยู่หาขอ 1. เก่งคิดไอเดียดีว่างแผนดีเออคิดดีต้งอ,ออกแบบธุรกิจด,ดีต่างๆ 2. เก่งในการเว้าสื่อสารดี 3. เก่งเหลืองานคือเฮ็ดงานปิ่นเองของเขาเองและก็มีผลลัพธ์จริงและก็พร้อมจะส่งเสริมงานส่งตัวงานให้กับทีมใดแต่ส เก่งคนเบืองคนออกบอกคนใดนําใส่คนในองค์กรเป็นยาสีคิดว่ามูสีเป็นคือเฮาและยาไปบังคับเขาให้เป็นคือเฮายาเอาตัวเองเป็นรทตรฐานยาเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวรรดินะและเก่ง้อที่หาแม่นเก่งเงินแบ่งเงินให้เป็นแต่ละกองแต่ละกองแต่ละกองสีไปเอาเงินใส่เพยียนใดเวลาเขาหันมาต้องให้มีถ้าหันมาบ่มีเขินวะเคินนี่ยินบ่าําว่าเหตุธุรกิจเก่งขายดีจนจริง โบแม,ม,มนย้อนุริจเทเาบดีบเมนแพนคนเท่าบดีบเมนแพนงานเถาบดีได้แพนเงินเท่า่ะเท่าว่างแพนเงินบ่ได้สุดท้ายมากกะเจงหยอดนะถ้านาะฝากไว้ทุกท่านก็คือหาเก่งนี่แหละขันจะประสบความสิรจอย่างสุดๆมีหาเก่งนี่ชีวิตท่านจะสมบูรณ์และประสบความสเรจแบบโบโจ๊บโบสินจักเถือถ่นอนถานาะ